นี่คือท่อเซฟตี้ เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้ มีท่อใดท่อหนึ่งเกิดตันกระทันหันขึ้นมา เห็นไหมครับว่าอีกท่อหนึ่งที่เหลืออยู่เนี่ยจะทำการเพิ่มแรงดันหรือว่าระบายแรงดันขึ้นมาทันที แบบนี้นะครับจะทำให้ผู้ใช้งานเกิดความปลอดภัยสูงสุด ด้วยเตาอบถ่านเวอร์ชั่น 12 ไอ้ท่อเซฟตี้ทั้ง 2 อันเนี่ยเราก็จะมีช่อง service นะให้เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆ เปิดออกมาปุ๊บแล้วก็ใช้ลวดนะครับแหย่เข้าไปทำความสะอาดแบบนี้ทั้ง 2 ช่องได้เลยนะครับ การสตาร์ทไฟด้วยระบบน้ำมันเก่า ไอตัวกระบอกน้ำมันเนี่ยเราดีไซน์ออกมาให้เสียบเข้าไปแบบนี้เลย แล้วตัวถาดน้ำมันนะครับ เราก็แค่ใส่เข้าไปแบบนี้ การจุดด้วยระบบน้ำมันเก่า ทดสอบให้ดูแล้ว ตอนนี้เริ่มจุดเตาแล้วเห็นไหม ก็จะมีควันเกิดขึ้นเล็กน้อยจากการใช้น้ำมันเก่านะครับ ผ่านไป 40 นาที กระบวนการคายแก๊สสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ มีหลายคนถามผมมาตลอดเลยว่าเอ้ยเราซื้อถังที่เป็นระบบควบแน่นน้ำส้มควันไม้ แต่เราไม่มีระบบไฟฟ้า เราไม่ได้ต่อปั๊มน้ำเข้าไปได้ไหม ถ้าเราไม่ต้องการน้ำส้มควันไม้ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อปั๊มน้ำหรือว่าหล่อน้ำเย็นเข้าไป กระบวนการควบแน่นน้ำส้มควันไม้ก็ยังคงเกิดขึ้นนะครับ แต่จะมีน้ำส้มควันไม้ที่ผลิตออกมาเนี่ยไม่ถึงลิตรนะครับ น้อยนิดเดียวเอง เป็นไงครับ ตอนนี้เราหยุดเติมเชื้อเพลิงแล้ว เราเอาถาดน้ำมันออกมาได้เลย เห็นไหมครับว่าเตาสามารถติดได้เองแบบนี้เลย อันนี้คืออัปเดตเตาอบถ่านเวอร์ชัน12 ในเดือนกรกฎาคมปี 2024 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคและวิธีการดีๆ แบบนี้ กดหัวใจกดติดตามช่อง DiY บ้านนอกไว้ได้เลยนะครับ